สวัสดีครับ พบกับทีมงานนครชัยการช่างนะครับ วันนี้เรามาจัดนะครับรีวิวในเครื่องสีข้าวนะครับ ขนาด 24 นิ้วนะครับสีครั้งเดียวรอบเดียว เป็นหินขัด 24 นิ้ว ลูกยาง 4 เส้นนะครับ ตัวนี้ ก็เป็นที่นิยมของลูกค้านะครับ สำหรับที่ใช้ในครัวเรือนนะครับ หรือว่า ใช้สีรับจ้างได้นะครับในระดับนี้ ลำออกเยอะนะครับ เป็นขนาด 24 นิ้วนะครับตะแกรงตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ โครงยาว นะครับ กระบะใหญ่นะครับ เป็นกระบะที่สามารถที่จะบรรจุข้าวได้ 1 ถุงปุ๋ยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตะแกรงร่อนทำความสะอาดก็ยาว นะครับ ก็ลูกค้าที่สนใจก็ ติดต่อได้นะครับกับนครชัยการช่างนะครับ ตัวนี้เป็นขนาดมอเตอร์ 5 แรงม้า นะครับ มอเตอร์ยี่ห้อมิตซูบิชินะครับ มอเตอร์ขนาด 5 HP นะครับ อันนี้ เราดูแลประกันให้ลูกค้านะครับ ข้าวเปลือกนะครับที่นำมาก็จะ กระบวนการสีนะครับ เริ่มต้นจากการเทข้าวที่ลงที่กระบะนะครับ แล้วก็มาร่อนทำความสะอาดข้าวเปลือกนะครับ โดยใช้ตะแกรงเป็นตะแกรงรูยาวนะครับ เบอร์ 2.75 คูณ 20 นะครับ ร่อนทำความสะอาดนะครับข้าวเปลือกนะครับ ก่อนที่จะลำเลียงขึ้นไปสีเป็นข้าวสารนะครับ แล้วก็ การสีออกมานะครับ ก็คือตะแกรงจะสามารถแยกนะครับใน 3 ระดับนะครับ คือข้าวที่ 1 ที่ 2 ปลายข้าวนะครับ สนใจดูตัวอย่างนะครับ แถวทางจังหวัดตากนะครับ ติดตั้งอยู่ใกล้ๆกับอำเภอเมืองนะครับ เป็นเส้นทางระหว่างสุโขทัยแล้วก็ ไปจังหวัดตากนะครับ ติดกับสนามบินนะครับ เลี้ยวซ้ายที่อนามัยนะครับ ก็ติดต่อทางนครชัยการช่างได้ครับ คุณภาพที่ออกมาเป็นที่พอใจของลูกค้ามากครับผม ข้าวที่ออกมานะครับ เยี่ยมนะครับ ลำก็ได้เยอะ อัตราการผลิตนะครับ ก็เฉลี่ยประมาณ 150 กิโลต่อชั่วโมงนะครับ ก็ ในระดับที่อัพได้ก็คือ 1 เกวียนต่อวันนะครับ 1 ตันต่อวันนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ ติดต่อกับนครชัยการช่างนะครับ 0935701286 นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ครับ ถูกใจสั่งซื้อได้นะครับ กับทีมงานนครชัยการช่างครับผม